สบายดี สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้อง สบายดียามเที่ยงพี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็มีออเดอร์เข้ามาเนาะ กำลังเผาปลา เดี๋ยวสิอันคลิปนี้ เพราะว่าตั้งแต่วันเกิดน้องทัมเนาะ มีเอื้อยทางฝั่งไทยเนาะพี่น้อง เพิ่นอันซื้อเค้กวันเกิดให้น้องทัม แต่ว่ามื้อวันเกิดน่ะมันหลายคน บ่แม่น มันหลายก้อนแล้ว ก็เลยว่าไว้ย้อนหลังไว้กินมื้อนี้เนาะ วันที่ 31 ก็เลยว่าใส่บ่าวออยเอาเค้กออกไปเป่าย้อนหลังวันเกิดน้องทัม แล้วก็กินกับเด็กๆ เพราะว่าเด็กน้อยน่ะออกไปโฮมตั้งแต่เช้าแล้วพี่น้อง ออกไปนา น้องฟ้าน่ะก็ให้อันบ่าวออยออกไปส่งแต่เช้า เด็กน้อยน่ะตื่นเต้นออกไปแต่เช้า เขาเตรียมโตแบบที่ว่าอำมาลามีเขาให้เขาจับกล่องของขวัญนะพี่น้อง แล้วก็สิมีการกินเลี้ยงปีใหม่กันอยู่นามื้อแลงเนาะ แต่ว่าสาวหลอยยังบ่ได้ออกไปพี่น้อง ยังบ่ได้มีแบบ เฮ้ย ยังบ่ได้มีเวลาว่างออกไปเนาะ จักเขาเฮ็ดหยังแหน่อยู่นา แต่ว่าเด็กน้อยนั่นเขาตื่นเต้นเนาะ เขารวมตัวกันมื้อนี้ก็เลยว่าให้บ่าวออยเอาเค้กออกไปเป่ากินกับเด็กๆ อยู่นาเนาะ แต่เราบ่ได้ออกเด้อ
เดี๋ยวสิออกไปพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดหยังอยู่เนาะ แต่ว่าเด็กน้อยเต็มอยู่พุ้น ก็เลยสิออกมื้อนี้
เด็กน้อยน่ะหลาย วันที่ 31
เดี๋ยวไปเบิ่งเค้กก่อนพี่น้องว่างามบ่เนาะ เดี๋ยวสิลงไปหาฮ้านสาวแสงก่อน
แสงจันทร์ก้อนละ 200 บาทเนาะ
มาเบิ่งเค้กพี่น้อง ก้อนใดแสง
ก้อนนี้หลาย
โอ้ ก้อนเหลืองๆ มีแต่คนสั่งบ่นี่
แม่น
อันนี้เขาเจ้าสั่งเบิดแม่นบ่
จองเบิดแล้ว
เออ เขียนชื่อใส่เลยเด้อ จะออกไปอันย้อนหลังให้น้องทัมพี่น้อง
เขียนว่าน้องทัม
มื้อนั้นมันหลายก้อนเนาะ ก็เลยอันเอาไว้มื้อหน้า ย้อนหลังให้ว่ะ เด็กน้อยก็เต็มกันอยู่นาแล้วพี่น้อง แม่น พอดีถึงมื้อเลย
เดี๋ยวเราไปใส่กล่อง
โอเค เด็กๆ มาโฮมโตกันอยู่พี้เบิดพี่น้อง นี่ แม่เฒ่าอำมาลาเตรียมจัดงานแจกของบ่ จกสลากบ่เนาะพี่น้อง พู้น ข้างใน ก็เลยว่าออกมาย้อนหลังวันเกิดให้น้องทัมพี่น้อง มาเป่าเค้กกันเนาะ เด็กๆ ไป เป่าเค้กไป ทัม ข้อยมีหยังมาให้เจ้า ไป ไป ไปเป่าเค้กไป เป่าเค้กไป เค้กน้องทัมพี่น้อง มาย้อนหลังให้เพิ่น มื้อน่ะเค้กมันหลายก้อนน่ะเนาะ ก็เลยมาย้อนหลังมากินอยู่นามื้อใหม่ นี่พี่น้อง <laughs> ให้น้องเมยเป็นคนจูด เด็กๆมารวมตัวกันแต่เช้าพุ่นพี่น้อง น้องฟ้ากับบอยออกมาส่งเช้านี่
โอ้ย ถอดตัวน้ำ มาเด้อสิถอด
อ้าว แล้ว แล้ว ร้องเพลงบัดนี้ Happy Birthday
to you.
น่า
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday.
อ้าว อธิษฐาน เจ้าของวันเกิดนะ
อธิษฐานหยัง
เอ้า อยากได้หยังก็อธิษฐาน แล้วก็เป่า อธิษฐานแล้วก็เป่า อยากได้หยัง อยากได้หยัง อยากได้เมียบ่
เอาเมีย
งาน เอาออกบัดนี้
ตักออกน้ำว่างนี่
เดี๋ยว เอาออกเทียนนะ มาทำ มันรวมโตกันอยู่พี้พี่น้อง เริ่มได้ โอ้ย บาดนี้ เอ้า
ไปนะ เฮ็ดข้าวหมกเรียนมาก่อน
งับให้เขาเจ้าเขาอีกเนี่ย อ้าว
เอาไปซื้อขนม
เด็กๆมารวมโตกันอยู่พี้เบิดพี่น้อง สาวลอยบ่ได้ออกมา เพิ่นคาเผาปลา
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
วันเกิดน้องทัมพี่น้อง ตั้งแต่วันที่ 28 พุ้นแหละ แต่ว่าเค้กมื้อนั้นน่ะมันหลาย แล้วก็เลยออกมาย้อนหลังให้เนาะ เอาชิมดูเป็นอะไร เค้กเอื้อยแสงนะนี่
ใส่ยัง เจ้าบอกใส่ด้วย
วิปครีม เค้กอัน
เป็นครีมเบิด
แม่น
ครีมหน่อยหนึ่ง
ทุกคนคืออยากออกมาวะ
หืม
หวาน
บ่ จุมเพิ่นออกมาเด้ เพอมื้อนี้นะ แม่เฒ่าอำมาลาเพิ่นสิเฮ็ดกับของขวัญเนี่ย เมื่อวานนี่อีแม่ห่อของขวัญกับแม่เฒ่าอำมาลาบ่ แม่นบ่
คือมันเห็นอยู่บ่
บ่ อ้ายบ่ได้เห็น อีแม่เว้าสู่ฟังว่า อีแม่ลาวห่อของขวัญแล้วสิให้เด็กๆมาจับเด้
แม่เฒ่ารวยบอก
ให้เด็กๆจับ ผู้ใหญ่เนาะบ่ได้จับ จับแต่เด็กน้อย
แม่เฒ่ารวยบอกไปตลาดมื้อเช้านี่
บ่ ฟ้าก็ออกมาเตรียมจับบ่ จักหน่อยบ่ ปวดอยากออกมาแต่เช้าพี่น้อง น้องฟ้านี่มาหาตั้งแต่เช้าๆ ผมย่างมาหาอันบอยแต่เช้า บอยก็เลยออกมาส่งให้มื้อเช้า ใส่ชุดนี่แหละ เสื้อผ้าเรียบร้อย เตรียมใส่หมวกมาแล้วย่างมา ก็เลยออกมาส่ง แซ่บอยู่
เฮ้ย ใส่ใบเตย
เปื้อนนะ มันเปื้อนนะ
ใส่ใบเตยแล้วสู
ใบเตยบ่ โอ้ แซ่บเติบเนาะ
เค้กเมื่อวานเขาก็
พอดีเลยเนาะ ที่ถืกมื้อเลยเนาะ แซ่บเด้
เค้ก 200 ตัวนี้
เอ้า พุ่นน่ะคือได้ถือเงินวะ
เอามา
แจกเลย เป่าปุ้ง
เป่าปุ้งบ่
บักเด่นบ่ได้นำหมู่เลยเนาะ ได้ 10 บาทกับ 5,000 กีบ
เป่าปุ้งบ่
แข่ง เฮาแข่งกับป้าบุญ ป้าบุญแพ้ เฮาแข่ง
เออ
เฮาแข่งกับบักเด่น บักเด่นแพ้เฮา
ได้เงินบ่ ได้ผู้ละจักบาท
เฮาได้ 20 บาท
5,000 กีบ แล้วก็เป่าอีก แล้วก็ได้เงินอีก
ทิปได้เท่าใด
บ่ฮู้
ได้ผู้ละ 5,000 กีบ
เฮาได้ 5 บาทนำ 5,000 กีบนะ ก่อนสิได้นะ
ตอนใดสิถูกสลาก ลาวบอกอยู่บ่
มื้อแลง
สิอยู่นี่เลยแม่นบ่ บ่พากันเมือบ่ หรือสิเมือก่อน บ่มีไผอยู่เถียงพี่น้อง แม่น้องเมยไปปากซ่อง เงียบเลยเนาะ เงียบเลย เขาเจ้าบ่อยู่
มันเป็นช็อกโกแลตก็อาจจะ
ปลาเผาก็พอดีเด้พี่น้อง เผาแล้วก็พอดีออกมาส่งมื้อแลง เพราะว่ามื้อแลงอัน เขาเจ้าสิจัดงานอันมื้อแลงนี่ พอดีเดี๋ยวมากินปลาเผาอีกมื้อแลงเด้
พอดีมีก้อนเฟืองเลย
ใช่
ก้อนเฟืองเลยเอามา
มันมีให้ก้อนเฟือง
เป็นตอนซื้อ
เอาอ้ายย่างไปมันไตกิน
เอามาตากแดดไว้ก่อน
เออ เนาะ เอามาตากแดดไว้ก่อน
เดี๋ยวให้เนาะ
ค่ำแล้วก็หาจัดไป
เดี๋ยวเอามาตากให้เลย
แซ่บอยู่แซ่บ
แซ่บ
แซ่บจ้ะ เทไว้นะ
อีหยังอันนี้
หยังนะ
เอาไปซื้ออีหยังนี่นะ
บ่แม่นซื้อช็อกโกแลต
แม่นบ่
ทำไงเป็นช็อกโกแลต แม่ มันแม่นเงิน 10 บาท คันแม่นอีหลีเอาไปซื้อขนมเลยอะ
เอ้า
อยากออกให้เขา
กินให้เบิดเด้อน่ะเด้อ
เก่า
ค่อยๆกิน บ่ฟ้าวกิน กินไวมันเลี่ยนนะ
โอ้ย มันเบิดเลย
มันน่าให้ผู้สาวอีกเนี่ย
ให้กราบให้ผู้สาวแล้ว โอ้ย
นี่ก็เอาขนมให้ผู้สาว
No cash.
ได้มาย้อนหลังให้น้องทัมพี่น้อง ขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อเนาะ ที่ซื้อเค้กมาให้เนาะ
ไปเว้ย ช็อกโกแลต
ว่าสิมาหลายมื้อแหละ แต่ว่าพอดีว่ามีเวียกพี่น้อง ก็เลยบ่ได้มาย้อนหลังให้เพิ่น พอดีว่ามาย้อนหลังปีใหม่นี่แหละ แซ่บเลย
อันกระส่วน
แซ่บแฮงกินไวๆแล้วพากันนั่งเบิ่งแล้วบัดนี้ แหน่อิ่มบาดไปกันเลย อิ่มแล้วฟ้า อิ่มแล้ว
นี่ค่ะ
กินเบิดเด้อ
ยังในแคนเจ้านะ
ยัง
ฮะ
ไปยากระถือ
ได้เงินถือเงินนะเนี่ยอันนี้เงินได้นะให้มาเบิ่งดูจักบาทนะ
10 บาท
10 บาทโอ้ เล่นกิจกรรมยังนำแม่เฒ่าอำลานะ คุณเจ้าได้นะ
10 บาท บ้างมา บางเดือนไปแล้วเลยเล่นเต็มตัวเนาะ อยากเจอจุ
ไป พาเขาไปเบิ่งในปะคันอิ่มแล้วกะ ว่ามีหยังทางใน เข้ามาทางในพี่น้อง เฉพาะเด็กๆจะบ่เมื่อยจักเทื่อ แม่เฒ่าอำลาเตรียมของไว้พี่น้อง
เออเบิดสองเลย
สุเจ้าเป่าบ่
เออ กับกระบอกน้ำ
เออ
นี่เรืออันเดียวนี่ เรืออันเดียวมา
แม่เฒ่าอำลาเตรียมไว้พี่น้องมื้อแลง
เจ้าที่เขาได้ก่อน
พาเด็กๆเป่าปุ่งไว้
ไปทำบุญ
เป่าลูกโป่งไว้เนาะ
ปวดเหี่ยวนะไปเหี่ยวกันเด้อ
ได้ซองไม้เนาะซองกาด แล้วก็ทางนอกอีกพี่น้อง
เค็ม
อาร์ตของขวัญ
อันนี้ ไปทำจะส่องเบิ่งเลย
หลายอย่างเลยเนาะของขวัญ
นี่นะ
อ๋อจักมีหยังมีหยาดนี่นี่ทำมื้อแลงกูได้สิได้หยังเนาะ ถ้าจกสลากนะมีเบอร์มีหยังคักแน่เนาะพี่น้อง
นี่เล่ค่ะนี่
ฮะ
มีอีหยัง
อ๋อคือน้ำ เป็นเบอร์เลยพี่น้อง
ขนมเล่ค่ะขนมอีหยังเลยนะ
จกสลาก
มีอีหยังจะส่งขนมหัวใหญ่เหรอ อันนี้ละหนึ่ง
ถ้าจกมื้อแลงชุบเจ้าสิได้อีหยังนะ
เออ
ถ้ารอลุ้นพี่น้องเราสิมีหยังในกล่องเนาะ
คันได้เงินก็ดีแล้ว
โอ้ย
เฮ็ดให้ครอบครัวจับมาแรงพี่น้องสบายดีจ้ะค่ะกระเดดพี่น้องเตรียมงานก็ได้
<laughs> ว่างานใดพี่น้องไปทำล่านะเพิ่นเตรียมงานแบบจัดเต็มตลอดตั้งแต่งานวันเกิดน้องทำนะ
ว่างหมองนั่ง
อันนี้บ่อนนั่งบ่ อำลาแม่เฒ่าอำลาเพิ่นสิจัดงานยิ่งใหญ่อลังการอีกบ่นี่ จับก็มีแต่คนในครอบครัวเลยพี่น้องเด็กๆนี่แหละ ผู้ใหญ่บ่ได้จับดอกมีแต่เด็กๆ ทำจะเห็นกล่องใดเป็นตาอยากได้ กล่องใดเจ้าวะ แม่นบ่
เบิ่งก็ออกขนมเลย
นี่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 มันเห็นเนาะข้างในนะ มาเบิ่งทิป
ตัวนี้มันบ่มีเอียง
เจ้ากล่องได้ทิปเจ้ามาเลือกมึงดูเผื่อจะจับได้ อ้ายน่ะเห็นกล่องหนึ่งเป็นตานะ
เจ้าอยากได้กล่องไหน
นั่นๆๆเห็นบ่ตัวมีโบน่ะคือเออตัวอิหยัง เงินบ่จัก
มาส่องเบิ่ง อยากเข้าไปจับแบบ ที่เด็ด
ได้ของแล้วเนาะ ตื่นเต้นท่าแล้วเด้ ขนาดยังบ่ทันได้จับวะ
เป็นกระดาษเกีย มาที่ดู
โอ้ คือสิม่วนเนาะซุมเจ้าน่ะ ถืกใจแล้วเนาะ โอ้ ทำกะพ้อกันแล้วกะม่วนพี่น้องเด็กน้อย พี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เนาะ พ่อนี่เนาะ พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้ว สบายดี
สบายดี
น้องทัมม่วนแล้วเนาะมื้อนี้
สบายดี สบายดีป้าลุง
นั่นนะ ลูกสาวพ่อใหญ่ลอย